เรื่องเล่าเต่าปูลู ตอนปูลูอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดเลย จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดกาญจนบุรี ที่พวกผมอยู่จะเป็นที่สูงสูง โดยเฉพาะภูเขา อยู่บนภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ มีป่าไม้เขียวที่มีพืชพันธุ์มากมาย อากาศสดชื่น มีความเงียบสงบ มีลำธารไหลตลอด ไม่มีสารพิษอันตราย มีโขดหินให้หลบภัย บางวันก็ออกมานอนผึ่งแดด แต่ผมนอนผึ่งแดดเล่นอย่างนั้นบ่อยไม่ได้หรอกนะครับ เพราะมันอันตราย ต้องหลบในหลืบหิน ปีนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจนน้ำในร่องน้ำเหือดลง ปูลูจึงชวนเพื่อนไปหาที่อยู่ใหม่ ที่ที่มีน้ำมากกว่าตรงนี้ ปูลูกับเพื่อนเดินตามทางน้ำ ถึงแม้ทางน้ำจะมีน้ำเพียงน้อยนิด ด้วยหวังว่าต้นน้ำจะมีน้ำเยอะ ทางน้ำไหลจากบ้านหลังเล็กริมเขา เอ๊ะบ้านคนทำไมมีไอเย็นลอยออกมาล่ะ ปูลูกับเพื่อนไม่รู้ว่าความเย็นนั้นเกิดจากเครื่องปรับอากาศ ปูลูกับเพื่อนจึงเข้าไปแอบเอาไอเย็น และในวันต่อมาเมื่อคนออกจากบ้านไอเย็นก็หายไปด้วย เมื่อไอเย็นหายความร้อนยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม ปูลูกับเพื่อนจึงชวนกันกลับไปอยู่ในร่องน้ำเหมือนเดิม ถึงร่องน้ำจะอุ่นบ้างแต่ถ้าอยู่ใกล้ตามซอกหินก็จะเย็นสบาย และสุดท้ายทำให้ปูลูกับเพื่อนรู้ว่าบ้านที่ดีที่สุดคือร่องน้ำตามโขดหินที่เคยอยู่นั่นเอง แต่เพื่อนเต่าบกของปูลูดูจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะอยู่ที่ไหนก็ได้